สวัสดีครับ ปี 2566 ที่กำลังจะผ่านพ้นไป เป็นปีที่สถานการณ์โลกประสบเหตุการณ์ท้าทายต่างๆ ซึ่งส่งผลกระทบต่อประเทศไทย ชีวิตและความเป็นอยู่ของชาวไทยในต่างประเทศมากที่สุดปีหนึ่ง มีความท้าทายในด้านการต่างประเทศอย่างรอบด้านหลากหลายมิติ และเป็นปีแรกที่ผมเข้ารับตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ตลอดช่วงเวลาร่วม 4 เดือนที่ผ่านมา ผมมั่นใจว่ากระทรวงการต่างประเทศและข้าราชการทุกคนมุ่งมั่นที่จะปกป้องผลประโยชน์ของประเทศไทยและคนไทย ท่ามกลางความผันผวนผันแปรของสถานการณ์ระหว่างประเทศ ในขณะเดียวกันก็มุ่งมั่นที่จะขับเคลื่อนการต่างประเทศยุคใหม่ที่เน้นผลสัมฤทธิ์มีผลลัพธ์ที่จับต้องได้ รักษาเกียรติภูมิและศักดิ์ศรีเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคน ในปี 2567 ที่กำลังจะมาถึง การต่างประเทศของไทยจะต้องขับเคลื่อนประเทศสู่ความมั่นคง ก้าวหน้าและเสริมสร้างสถานะความเชื่อถือของไทยในเวทีโลก การดำเนินนโยบายต่างประเทศยุคใหม่ จะต้องเริ่มต้นที่บ้าน เริ่มจากภายในประเทศก่อน เน้นการทำงานเชิงรุกมองไปข้างหน้า ขยายวงและเข้าถึงนานาประเทศ เพื่อตอบสนองผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนชาวไทยอย่างเป็นรูปธรรม ผมเชื่อว่าในปีใหม่นี้ เรายังต้องเผชิญความท้าทายอีกมากมายทั้งในประเทศและต่างประเทศ กระทรวงการต่างประเทศจึงดำเนินนโยบายต่างประเทศ โดยใช้การทูตเศรษฐกิจเชิงรุกเป็นตัวนำบรรดาเอกอัครราชทูตและกงสุลใหญ่ของไทยทั่วโลก จึงต้องทำงานอย่างแข็งขัน และกำหนดยุทธศาสตร์ทีมประเทศไทยอย่างชัดเจน เพื่อตอบสนองผลประโยชน์ของไทยในทุกมิติ โดยเฉพาะในด้านเศรษฐกิจ เปิดตลาดการค้า การดึงดูดการลงทุน รวมถึงสนับสนุนธุรกิจไทยในต่างประเทศ นอกจากนี้ ภารกิจด้านการกงสุล การคุ้มครอง และช่วยเหลือคนไทยที่ไปทำงานหรือเดินทางท่องเที่ยวในต่างประเทศ ก็เป็นหัวใจสำคัญของการดำเนินงานของกระทรวงการต่างประเทศ ดังที่เห็นได้จากกรณีที่เราได้ดำเนินการอย่างทันท่วงทีในการช่วยเหลืออพยพคนไทยที่ทำงานในอิสราเอล และตกอยู่ในสถานการณ์อันตรายได้เดินทางกลับประเทศไทย เราได้ดำเนินการทางการทูตผ่านทุกช่องทาง เพื่อให้มีการปล่อยตัวคนไทยที่ถูกจับเป็นตัวประกัน 23 คน และเรายังไม่ลดละความพยายามที่จะช่วยเหลือตัวประกันคนไทยที่ยังเหลืออยู่ต่อไป ผมขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ให้การสนับสนุนการดำเนินงานของกระทรวงการต่างประเทศมาโดยตลอด และในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก โปรดดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวประสบแต่ความสุข เกษมสำราญและสัมฤทธิ์ผลในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการ สวัสดีปีใหม่ครับ